ประกาศชัยชนะ แกรนด์ เดอะสตาร์ประกาศชัยชนะหลังสสแบงค์พรรคก้าวไกลรู้เรื่องดีล กับมดดำคชาภาในรายการแฉที่จะหาแฟนสสให้แถมมีตอบกลับมาแบบนี้ทำกรี๊ดลั่นเลย สร้างความฮือฮาไม่น้อยก่อนหน้านี้สำหรับนักร้องสาวแกรนด์ เดอะสตาร์ที่ไปเปิดใจในรายการแฉและพูดถึงเรื่องความโสดก่อนที่พิธีกรดังมดดำคชาภาจะออกปากช่วยหาแฟนใหม่ ก่อนจะเสนอชื่อสสแบงค์พรรคก้าวไกลว่าสนใจไหม ซึ่งสาวแกรนด์ก็ตอบกลับอย่างไวว่า เอา และบอกด้วยว่าถ้าเขาไม่ได้พี่หรือน้องเขาก็ได้หมดดูแล้วงานดีทุกคนจนฮากันทั้งรายการ และล่าสุด 21 ตุลาคม 2566 แกรนด์ เดอะสตาร์ก็ได้เฮแล้ว เมื่อสสแบงค์ศุภณัฐ มีนชัยนันท์พรรคก้าวไกลมาตอบกลับโพสต์ของแกรนด์ในทวิตเตอร์ซึ่งแกรนด์ได้แชร์คลิปจากรายการแฉพร้อมประกาศว่า ขอแก้ข่าวขนังเสื้อชมพูนั่น ไม่ใช่ฉันแค่คนหน้าคล้ายฉันไม่ได้บ้าผู้ช่วย ขนาดนั้น โดยสสแบงค์ได้ตอบกลับว่า ขอบคุณครับไว้มีโอกาสได้เจอครับ ขณะที่สาวแกรนด์ได้ quote ข้อความดังกล่าว ในทวิตเตอร์พร้อมตอบกลับว่า กรีดโดดๆคุณแบงค์คนหน้าคล้ายเฉยๆคำไม่ใช่แกรนด์ ดูยังไงก็ไม่ใช่อย่าไปเชื่อข่าวโคมลอยนะคะ และ mention ตอบตัวเองว่า 5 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 ก่อนจะแคปคำตอบของสสแบงค์มาโพสต์ใหม่ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ชนะ เรียกว่าประกาศชัยชนะกันเลยทีเดียว ส่วนคู่นี้จะมีลุ้นหรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ